ค่ะพบกับข่าวต้นชั่วโมง NT New ภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เชิญชมละครเวทีนิเทศโชว์ครั้งที่ 18 สมมุติหรือเรื่องจริง
อ้าวโทรศัพท์ใครครับโทรศัพท์ใครดังครับเนี่ย
โทษนะคะ โทษนะคะ โทรศัพท์หนูเองค่ะ แป๊บนึงนะคะ
โอเค พร้อมเข้าข่าวนะครับ กล้องพร้อม ไฟพร้อมพิธีกรพร้อมนะครับห้าสี่สามสอง action
ขอโทษค่ะโทรศัพท์หนูเองค่ะ
คุณเชื่องไฟ ผมบอกคุณเลยครับว่าปิดโทรศัพท์ก่อนทำงานอ่ะ อย่าให้มีอีกรอบนะครับ อ่ะเอาใหม่ครับห้าสี่สามสอง action
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ของผมเองครับ
อ้าวคุณพูดเรื่องเหรอคุณช่างกล้องอ่ะปิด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 จะได้ทำงานต่อ
ปิดครับ
ไปนะครับไปนะครับห้าสี่อ้าว ของผมเองนี่หว่า
หือขอกำเตอร์
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
เสียงอะไรวะเนี่ยทำไมไม่ปิดโทรศัพท์วะ
เออ
ไม่ใช่ของกู
ดูข่าวอยู่เนี่ย
เวงโอ้ย
ปิดเสียงเลยปิดเสียง
โทรศัพท์แต่ว่าไม่เปิดพอไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมึงอะ
เออ
อารมณ์เสีย
อรรถรสในการรับชม กรุณาปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดค่ะ